ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมคุยกับแฟนๆรายการที่เคารพ นะฮะเมื่อวันที่ผ่านมานั้น นะเราคุยกันเรื่อง เล่าเรื่อง จุลินทรีย์ ว่ามันมีความเป็นมายังไงประโยชน์โทษ ที่เกิดขึ้น มันมีอะไรยังไงบ้างท่านสนใจท่านก็ไปติดตามฟัง รายการเมื่อ2 มิถุนาที่ผ่านมา แต่ว่าวันนี้ เนื่องจากว่า แฟนๆรายการได้ถามไถ่กันเรื่องจุลินทรีย์กันมาเยอะแยะเหลือเกิน แล้วก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย เรามีการใช้จุลินทรีย์กันแบบมั่วๆใช้ไปเรื่อยเปื่อยโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวกันก็เยอะเหมือนกัน นะซึ่งบางครั้งก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้นะครับ เราก็ควรจะทำความรู้จัก ปัญหาอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเอาจุลินทรีย์ที่ดีมีประโยชน์มีชีวิต แล้วก็ไปฉีดไปพ่นแล้วก็ปล่อยให้มันตายไป ก็เรียกว่าเสียของเสียประโยชน์เสียเวลา เสียเงินด้วยบางคนไปซื้อมา และที่เห็นชัดเจนว่า กำลังเกิดผลเสียอย่างรุนแรง ก็คือ จุลินทรีย์กลายเป็นต้นทุนการผลิตที่แพงนะครับ เพราะวันนี้ มีคนนำจุลินทรีย์มาขาย ในราคาที่ต้องบอกว่า ไม่ควรที่จะต้องเสียสตังค์ เพราะอะไร เพราะประเทศไทย มีหน่วยงาน อย่างกรมพัฒนาที่ดิน ผลิตจุลินทรีย์ที่ใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงบำรุงดินหรือการช่วยย่อยสลายต่างๆมันมีครบถ้วนกระบวนความไปหมด และแจกฟรีด้วย นะครับทีนี้ถ้าท่านมารับมาแจกฟรีแล้วไปทำขาย แล้วชาวบ้านก็ไปซื้อของแพงๆเอามาใช้อันนี้มันก็แย่ มันก็ทำให้เป็น โทษแทนที่จะเกิดประโยชน์ เพราะว่ามันไปเพิ่มต้นทุนที่ไม่จำเป็น ต้นทุนบางตัวเนี่ยมันจำเป็นเพราะเราผลิตเองไม่ได้ทำเองไม่ได้ ขอมาไม่ได้ นะ มันต้องซื้อไอ้อย่างนั้นเราจำเป็นต้องซื้อเราก็ซื้อ แต่อะไรที่ไม่จำเป็นต้องซื้อเราก็ไม่ซื้อ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกันเรื่องจุลินทรีย์ที่ใช้ ในวงการเกษตร นะครับโดยผมจะเริ่มต้น ถ้าท่านไป สืบค้นรายการย้อนหลัง นะครับ ผมก็จะได้แนะนำให้ท่าน รู้จักกับจุลินทรีย์ จากพด.1มาเป็น ซุปเปอร์พด.1ที่ใช้ผลิต ปุ๋ยหมัก นะฮะโดยเอาเศษพืชแห้ง 1,000 กิโล มูลสัตว์ 200 กิโลกรัม ปุ๋ยไนโตรเจน 2 กิโลกรัม นะแล้วก็ใช้ สารเร่งซุปเปอร์พด.1 1 ซอง นะฮะ ในการที่ทำปุ๋ยหมัก นะโดยได้บอกรายละเอียดไว้เยอะแยะแล้วก็จะไม่บอกซ้ำ นะครับ นอกจากว่าท่านจะถามมาซ้ำแล้วก็ค่อยพูดกัน เราก็แนะนำซุปเปอร์พด.2ใช้ผลิต น้ำหมัก ชีวภาพ ซึ่งในซุปเปอร์พด.2ก็ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์5สายพันธุ์ คือยีสต์ ที่จะผลิตแอลกอฮอล์และกรดอินทรีย์ แบคทีเรียที่จะผลิตกรดแลคติก แบคทีเรียที่จะช่วยย่อยสลายโปรตีน แบคทีเรียที่จะย่อยสลายไขมัน แล้วก็แบคทีเรีย ละลายอนินทรีย์ฟอสฟอรัส อยู่ในซุปเปอร์พด.2เวลาใช้ เราก็ ถ้าเอาผลไม้มาหมัก นะจะเป็นผักหรือผลไม้ 40 กิโล ใส่กากน้ำตาลไป 10 กิโล น้ำ 10 ลิตร สารเร่งซุปเปอร์พอด2 1 ซอง นะฮะ แล้วก็ น้ำก็ใส่ให้ท่วมวัสดุหมัก แต่ถ้าเรา จะทำปุ๋ยหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ จากปลาหรือหอยเชอรี่ ที่พูดนี่คือในจำนวน 50 ลิตรนะ เราใช้ปลาหรือหอยเชอรี่ 30 กิโล ผลไม้ 10 กิโล กากน้ำตาล 10 กิโล น้ำ 10 ลิตร สารเร่งซุปเปอร์พอด2 1 ซอง คือ 25 กรัม เนี่ยครับสุดท้ายเราก็ได้ น้ำหมัก นะฮะที่เขาเรียกน้ำหมักชีวภาพ ซึ่ง มันก็จะให้ประโยชน์ ก็คือมันจะมีฮอร์โมน ออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน แล้วก็มีกรดฮิวมิก นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มีธาตุอาหารพืชแต่ว่าน้อยมากไม่เยอะ นะครับเราก็เน้นไปที่เรื่องของฮอร์โมน เป็นส่วนใหญ่ นะครับจริงๆเราควรจะเรียกว่าน้ำหมัก ฮอร์โมน นะครับอ้าว นี่ก็ซุปเปอร์พอด2พอมาซุปเปอร์พอด3อันนี้ผมพูดย่อๆนะรายละเอียดท่านไปสืบค้นฟังย้อนหลังว่าแต่ละชนิดมันเป็นยังไง ในซุปเปอร์พอด3ก็จะมี กลุ่มจุลินทรีย์ ที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของ จุลินทรีย์ในดินที่เป็น สาเหตุโรคพืช นะทำให้เกิดอาการรากเน่าโคนเน่า นั้นเขาก็ใส่ จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ไป2ชนิด ก็คือ เชื้อรา ไตรโคเดอร์มา และเชื้อ แบคทีเรียที่ชื่อว่าแบซิลัส นะครับ ทั้งสองชนิดนี้ ก็จะเข้าทำลาย สาเหตุโรคพืชโดยตรง นะครับ แล้วก็บางชนิดก็ไปแข่งขัน ทำให้ เชื้อคู่ต่อสู้เติบโตไม่เป็นเติบโตไม่ได้ นะฮะอันนี้ก็ ปกติ เราก็ เอาไปใช้ แก้ไขปัญหา โรคพืชในดิน นะครับ คราวนี้ พด4เขายกเลิกไปแล้ว สมัยก่อนก็มีสูตร แล้วก็เรียกว่าสารปรับปรุงดิน แต่ปรากฏว่ามีคนเอาชื่อกรมไปอ้าง แล้วก็ไปผลิตขายเขาก็เลยเลิกไปพด5เขาก็เลิกไป เพราะพยายามใช้ จุลินทรีย์ในการที่มา ฉีดเพื่อ กำจัดวัชพืช แต่มันไม่สำลิดผลเท่าที่ควร ที่ยังใช้อยู่ก็คือพด6พด6ก็คือ สารบำบัดน้ำเสีย และขจัดกลิ่นเหม็น ในคอกสัตว์ ที่เราเลี้ยงสัตว์มีส่งกลิ่นเหม็นหรือจะเป็นท่อน้ำเทศบาล ก็ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ นะก็คือพวกยีสต์ ที่ผลิตแอลกอฮอล์และกรดอินทรีย์ แบคทีเรียผลิตเอนไซม์โปรตีเอสย่อยสลายโปรตีน แบคทีเรียที่ผลิตเอนไซม์ไลเปส ย่อยสลายไขมัน และแบคทีเรียที่ผลิตกรดแลคติก นี่ เวลาใช้เขาก็ทำเอาเศษอาหารในครัวเรือนมา40โลกากน้ำตาล 10-20 โลเอาน้ำมา10ลิตรสารเร่งพอ6 1ซอง พอได้น้ำมาก็เอาไปราดรถหรือไปเทลงท่อน้ำเทศบาลรายละเอียดนั้น ผมจะไม่คุยซ้ำ นะท่านไปสืบค้น รายละเอียดที่ผมเคยคุยให้ฟังมาแล้ว จากพด6ก็มีพด7พด7ก็คือ นะ สารป้องกัน แมลงศัตรูพืช ก็คือเขาก็นำเอา จุลินทรีย์ นะพวกแซคคาโรไมซิส แบซิลัส แล้วก็แลคโตแบซิลัส เอามาหมัก กับพืชสมุนไพร30 กิโล ใช้กากน้ำตาล10 กิโล ใช้น้ำ50 ลิตร สารเร่งพด7 1ซอง แล้วก็เอาไปหมัก นะสมุนไพรก็มีทั้งสมุนไพรที่ป้องกันเพลี้ยสมุนไพรที่ป้องกันหนอน นะสมุนไพรที่ป้องกันพิษต่อแมลงต่างๆ ซึ่งผมบอกว่า จริงๆไม่ต้องตัว ที่เอามาหมักเนี่ยก็คือเราจะเอาสารเคมีจากพืชแต่ละชนิดเนี่ย ออกมา งั้นใครบอกว่าใช้สมุนไพรไม่ใช้สารเคมีไม่ใช่ ใช้ครับแต่เอาเคมีมาจาก พืชต่างๆเนี่ยนำมาใช้โดยใช้ แซคคาโรไมซิสแบซิลัสแลคโตแบซิลัสเข้าไปทำหน้าที่ย่อยสลายรายละเอียดไปสืบค้นฟังกันนะครับ และต่อมาก็มีพด9คือ ฟอสฟอรัส เป็นการผลิตเชื้อจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มประโยชน์ของฟอสฟอรัสในดินเปรี้ยว คือมันจะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ ไปเพิ่มประโยชน์ฟอสฟอรัสในดินเปรี้ยวเพื่อที่จะ ในการที่จะไปละลาย สารประกอบฟอสฟอรัส ในสภาพดินเปรี้ยวโดยที่ จุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะไปผลิต กรดอินทรีย์ออกมา เพื่อ ละลายฟอสฟอรัสให้เป็นประโยชน์ต่อพืช เราก็ใช้กากน้ำตาล1กิโล น้ำ10ลิตร น้ำปุ๋ยหมัก500กิโลกรัม รำข้าว5กิโล สารเร่งพด9 1ซองคือ25กรัม นะครับ อันนี้ก็จะไม่ลงรายละเอียดนะไปสืบค้นเพิ่มเติม จากพด9จริงๆพด8พด10นะก็อยู่ในกลุ่ม เดียวกันเนี่ยแต่รู้สึกเขาจะเน้นไปที่พด9แล้วก็โดดมาพด11นะครับอันนี้แหละที่จะต้อง คุยให้ท่านฟังยาวหน่อยพด11ก็เป็นนวัตกรรมจุลินทรีย์ดิน ที่ ผลิตขึ้นมาโดยเขาก็แบ่งพด11แต่ก่อนก็มีพด11ของสโนแอฟริกันพด11ของ ปอเทือง ตอนนี้ เริ่มมีพด11ของ ถั่วพลา อ้าวอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรว่าทำไมพด11มันมีหลายชนิด เพราะพด11มันก็คือเชื้อ ไรโซเบียม นะ ซึ่ง ไรโซเบียม มันเป็นแบคทีเรียที่อยู่ที่ปมของ รากถั่ว มันก็มีไรโซเบียมของถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วลิสง นะครับ ปอเทืองสโนแอฟริกัน และล่าสุดก็คือของถั่วพลา นะครับ นี่ถามว่าไรโซเบียมมันมีประโยชน์ยังไง ก็คือมันก็ตรึง คือการจับเอาไนโตรเจนจากอากาศเนี่ย นะมาใช้ประโยชน์ และก็เป็นแบคทีเรียที่สามารถผลิต กรดอินทรีย์ เพื่อละลายสารประกอบอนินทรีย์ฟอสเฟต ที่อยู่ในรูปที่ เป็นประโยชน์ต่อพืชได้ นะครับ แล้วก็ เจริญที่ อุณหภูมิ โดยทั่วไปเขาจะชอบที่ 27-35 องศา และก็สภาพ pH 6.5 ถึง 7.5 เวลาใช้พด11เราก็จะเอาปุ๋ยหมักมา100 กิโล เอารำข้าวมา1 กิโล นะแล้วก็ ใส่ จุลินทรีย์พด11ลงไป100 กรัม ก็จะ ขยายเชื้อออกมา ได้มากมาย เราก็ไปใส่ นะครับ นะวิธีการเราก็ วิธีขยายเชื้อ นะเราก็ผสม จุลินทรีย์พด11นะในรำข้าว ในน้ำพด11และรำข้าว แล้วก็ใส่น้ำ5 ลิตร คน ให้เข้ากัน5 นาที จากนั้นก็นำเอาสารละลายจุลินทรีย์พด11เอาไปราดลด ลงบนกองปุ๋ยหมัก แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากัน นะฮะแล้วเราก็ตั้ง กองปุ๋ยหมัก เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูง50 เซน แล้วก็ใช้วัสดุ คลุมกองปุ๋ยเพื่อรักษาความชื้น อยู่ที่ 70% กองปุ๋ยหมักแล้วก็ เอาไว้ในร่ม ทิ้งไว้4 วัน ทิ้งไว้ทำไม4 วัน ก็เพื่อให้เชื้อ มันเจริญเติบโต ในกองปุ๋ยหมักนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ท่าน จะ นำไปใช้ท่านก็เลือก ว่า ถ้าเราจะใช้ในปอเทือง เราก็เอาพด11ของปอเทือง ไปใช้ ถ้าจะใช้ในสโนแอฟริกัน เราก็เอาพด11ของสโน แอฟริกัน อันนี้ที่ผมพูดนี่ถ้าใครยังไม่รู้จัก ปอเทืองมันมีประโยชน์ยังไงสโนแอฟริกัน มันมีประโยชน์ ยังไงก็ ถามไถ่มาได้ที่รายการของเรา ที่นี้ล่าสุด นะครับ ก็ที่กรมพัฒนาที่ดิน ก็มีพด11ของ ถั่วพลา นะครับ คุณสมบัติ เขาก็จะเป็นไรโซเบียม ที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศ เปลี่ยนเป็นแอมโมเนียหรือสารประกอบไนโตรเจน ที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยกิจกรรมของเอนไซม์ไนโตรจีเนส ซึ่งเป็นเอนไซม์สำคัญ ในการตรึง ไนโตรเจน ไรโซเบียม ก็สามารถที่จะ ผลิตสารเสริมการเจริญเติบโตพวก ฮอร์โมนอย่างพวกออกซิน ช่วยกระตุ้น การยืด ขยายของราก ส่งเสริมการแตกรากแขนง รวมทั้งการแตกแขนงของรากขนอ่อน เพิ่ม ทางเข้าสู่ รากถั่วของไรโซเบียม มากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ พืชตระกูลถั่ว ปกติก็ เป็นพืช ที่ทุกคนก็คงจะรู้จักดีอยู่แล้ว ในระยะเวลาแค่ประมาณ 45-50 วัน เราไถกลบ ก็จะเป็นประโยชน์ในการปรับปรุง บำรุงดิน ปกติ วิธีใช้จุลินทรีย์พด11ของถั่วพร้า นะครับเราก็จะเอาเมล็ดถั่วพร้ามา10กิโล แล้วก็เอาน้ำมันพืช มา5มิลลิลิตร5ซีซี คือประมาณ1ช้อนชา แล้วเราก็เอาจุลินทรีย์พด11 200กรัมคือ1ซอง แล้วก็มีภาชนะที่จะคลุกเมล็ด นะ เราก็ วิธีการที่เราเอาน้ำมันพืชมาเนี่ยเพื่อจะเคลือบ ผิวเมล็ดถั่วพร้าด้วยน้ำมันพืช นะครับเสร็จแล้วก็เอาจุลินทรีย์เข้าไปคลุก จุลินทรีย์พวกนี้มันก็จะติดกับเมล็ด แล้วเราก็เอาไป ปลูก นะครับนี่ นะเพราะฉะนั้นการปลูกถั่วพร้าใน ระบบการปลูกพืชมันก็จัดว่าเป็น ถั่วที่ ปรับปรุง บำรุงดิน นะฮะได้ เพราะฉะนั้น ท่านอยากจะเพิ่มผลผลิต ให้เขาโตเร็วโตดีใช้ประโยชน์ได้ ก็ต้องมีพด11มาช่วยคลุก จะเป็นการเพิ่ม ปริมาณธาตุอาหารไนโตรเจน เราก็จะลดการใช้ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยแอมโมเนียมลง นะ และเมื่อเราไถกลบลงไปก็จะเป็นแหล่งธาตุอาหารไนโตรเจน ทดแทน ปุ๋ย ยูเรียหรือแอมโมเนียมที่เราต้องไปซื้อมา และก็เป็นการเพิ่ม มวลชีวภาพคือทำให้ดินเนี่ย มันซุย มันฟู มันก็จะมีการระบายน้ำ ระบายอากาศ ได้ดีดินก็จะอุ้มน้ำได้ดี โอกาสที่พืชจะขาดน้ำมันก็ ไม่มี นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ จุลินทรีย์ทั้งอดีต และปัจจุบันล่าสุดก็คือออกพด11มา แต่พด11ของปอเทืองกับสโนแอฟริกันออกมานานแล้ว แต่ตอนนี้เริ่มมีพด11ของ ถั่วพลา นั่นแปลว่า ถั่วพลาก็กำลังจะเป็นพืชที่ได้รับการส่งเสริมเพื่อการปรับปรุง บำรุงดินต่อไป ท่านต้องติดตามตอนต่อไปครับว่า จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่ใช้ในวงการเกษตรนั้นยังมีอะไรอีกเพราะปัจจุบันนั้น เราไปถึงพด16แล้ว นะโปรดติดตามต่อไปนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตาม นะฮะส่วนผู้ที่กดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามและฟังรายการนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยังฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทร4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก นะคลื่น 1422 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19:30 น.ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร 19:30 น.ก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ1ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร